อาหารเช้าของลูกๆเราจ้ะ เราตื่นมาทำอาหารเช้าให้เด็กๆทุกเช้าเลยเนาะ นี่จ้ะ ก็จะมีวาฟเฟิลเบคอน แล้วก็มีสมเชงด้วยจ้ะ น้องชบาดื่มนม ส่วนน้องเจนาต้าชอบดื่มมาน้ำสับปะรดจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเรียกลูกๆมากินข้าวก่อนจ้ะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเราจะได้ไปโรงเรียนกันจ้ะ ไปแล้วจ้ะ เด็กๆไปโรงเรียนแล้ว รถโรงเรียนมารับแล้วจ้ะ เรานั่งดูอยู่ในบ้านเนาะ อยู่ก็ตรงหน้าต่างจ้ะ ไปโรงเรียนกันแล้วจ้ะ น้องชบาแล้วก็น้องเจนาต้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้เรามาอีกแล้วเนาะ เรามาแป๊บๆจ้ะ เด็กๆไปโรงเรียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราก็มาอาบน้ำแต่งตัวทำความสะอาดบ้านซักเสื้อผงเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ก็ได้ฤกษ์ได้ยามจะทำกับข้าวไปส่งให้บิลลี่ที่ทำงานเนาะ อยู่กับอเมริกาตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเช้าแล้วจ้ะ เดี๋ยวคุยไปด้วยแล้วก็ทำผัดไทยไปด้วยเนาะ ตอนนี้กำลังจะทำผัดไทยกุ้งจ้ะ ใส่ไก่เนาะ เราล้างทำความสะอาดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราจะทำผัดไทยกุ้งแล้วก็ใส่ไก่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวยังไงมาช่วยเราทำกับข้าวเนาะ ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอากับข้าวไปส่งให้บิลลี่ที่ทำงาน วันนี้แบบมีเรียนออนไลน์เนาะ อยู่ที่บ้านจ้ะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปที่มหาลัยเนาะ ก็จะทำการบ้านเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปฉีดวัคซีนจ้ะ วัคซีนนี่เราจะฉีดช่วงเดือนกันยายนหรือว่าตุลาคมก็ได้เนาะ เพราะว่าเป็นวัคซีนที่ป้องกันเวลาเขาช่วงหน้าหนาวเนี่ย คนเขาจะไม่สบายกันบ่อย เป็นไข้หวัด เป็นหวัด เป็นอะไรเนี่ย ก็เลยต้องฉีดวัคซีนตัวนี้จะชื่อ flu shot เนาะ เราจะต้องฉีดปีละหนึ่งครั้งจ้ะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ โอ๊ย เดี๋ยวผัดไทยก็จะไหม้จ้ะ <laughs> ผัดไก่อยู่นี่ เราจะให้ดู นี่จ้ะ เราผัดไก่ เราจะใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะ อุ้ยยังหอมเลย เดี๋ยวพัดกุ้งก่อนจ้ะ นี่จ้ะ พอแบบพัดกุ้งเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะเอามาแยกไว้ต่างหากจ้ะเพราะว่าเราพัดเส้นหมี่เสร็จแล้วเราก็เอาลงเลยจ้ะ เราพัดซุปแล้วจ้ะ เรามาตักใส่ในกล่องเลย เครื่องไม่ครบก็ไม่เป็นไรจ้ะพัดได้เยอะ พัดอร่อยเยอะนู่นชมเจ้าของ <laughs> พัดอร่อยอยู่ยังวะ <laughs> พอดีเส้นผัดไทยหมดเนาะแบบก็เลยใช้เส้นเนาะก๋วยเตี๋ยวผัดเอาจ้ะ ใช้แทนกันได้อยู่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแบบก็จะเอาถั่วโรยลงไปเลย นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้บิลลี่แล้วจ้ะแบบใส่พริกลงไปแล้วเนาะ เราก็เลยจะไม่ใส่พริกเพิ่มอีกจ้ะ เดี๋ยวเอามาใส่ในถุงกันจ้ะ ได้ผัดไทย ได้ส้มด้วยจ้ะลูกนึง แล้วก็มีกระดาษเช็ดปากด้วยแผ่นนึงเราจะเอาเขาออกไปส่งให้บิลลี่เนาะ เอา ลืมถอดที่กันเปื้อนออก <laughs> แล้วก็ได้ เมื่อวันก่อนฝนตกจ้ะแบบก็เลยเอาเนี่ยต้นดอกมะลิแบบเนาะเอามาตากน้ำฝนจ้ะ เดี๋ยวไปส่งข่าวให้บิลลี่กัน เราถ่ายให้ดูไม่ได้เนาะก็ที่ทำงานของบิลลี่จ้ะ เดี๋ยวกลับรถก่อนจ้ะ ยุงทุกวันเลยแบบว่า เดี๋ยวกับเขาไปส่งให้บิลลี่แล้วก็ จะต้องแวะไปฉีดวัคซีน แล้วก็ต้องกลับมาบ้านเรียนออนไลน์ทำการบ้านทำงานบ้านโอ้ยสารพัดเลยแบบวันๆไม่เคยได้บางเลยจ้ะ ยุ่งทุกวัน จะให้ดูบ้านหลังนี้เขาจัดฮาโลวีนจ้ะ ดูเถอะ เอากับข้าวไปส่งให้บิลลี่ที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะบิลลี่บอกแบบว่าพรุ่งนี้เขาจะมีงานเนาะนิทรรศการอาหารนี่เนี่ยอยู่ที่ทำงานจ้ะใครอยากจะทำอาหารไปหรือว่าจะออกไปซื้อก็ร้านอาหารแล้วเอาไปวางไว้ตรงโต๊ะที่เขาจัดไว้ให้นะก็ได้จ้ะแล้วทีเนี้ยพอบิลลี่รู้ปุ๊บแล้วก็บอกแบบทันทีเลยบอกว่าเธอทำอาหารไทยให้ฉันได้ไหมพรุ่งนี้ฉันจะเอาไปแล้วบอกก็เลยบอกว่า บอกแหววนาทีสุดท้ายใช่ไหมแล้วบิลลี่เพิ่งรู้ด้วยไงเพิ่งรู้ตะกี้จ้ะแล้วที่บอกก็เลยบอกว่าแหววไม่มีอาหารเลยอยู่ที่บ้านที่เป็นอาหารไทยพวกกระทงกะทิพวกอะไรน่ะไม่มีเลยจ้ะ เราทำยังไงทีนี้เพราะว่าแหววก็ต้องติดเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านวันนี้เนาะแล้วแหววไหนจะต้องทำการบ้านทำรายงานสารพัดอย่างจ้ะไม่มีเวลาที่จะขับรถไปร้านอาหารไทยร้าน Asian Market เนาะเพราะว่าต้องขับรถไปน่ะชั่วโมงครึ่งขับกลับมาอีกชั่วโมงครึ่งนั่นก็3 ชั่วโมงแล้วจ้ะที่เพื่อที่จะนั่งอยู่แบบว่าในรถน่ะคือ3 ชั่วโมงเราไหนเราจะต้องไปเดินซื้อของอีกอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ไปไม่ได้เราก็เลยจะมาซื้อนี่แหละตามนี่แหละร้านฝรั่งเนี่ยคอยดูว่าเขาจะมีกะทิหรือเปล่าก็เลยคิดเมนูได้จ้ะเพราะว่าร้านฝรั่งน่ะเขามีอะไรมั่งเราก็เลยเขามีสับปะรดมีกะทิมีหมูเราก็เลยจะแกงสับปะรดใส่เนื้อหมูจ้ะเลยจะทำแกงสับปะรดใส่หมูเนาะเป็นอะไรที่ทำง่ายเราเครื่องปรุงไม่ยุ่งยากเราสามารถซื้อได้ก็ร้านฝรั่งจ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะทำเป็น ผัดกะเพราหมูสับเนาะเพราะว่าไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยแต่ใจน่ะอยากทำพวกพะแนงพวกอะไรแต่ว่าแบบไม่มีเครื่องไงอยากทำแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยแล้วเราไม่มีเครื่องใช่ไหมเราก็ทำไม่ได้น่ะเราก็เลยตัดสินใจว่า จะทำไอ้นี่เอาจะทำอยู่สองอย่างเฮ้ย ลืมไป แววมีไอ้นี่ด้วยแววมี มะเขือที่แบบซื้อมาจากวัดไทยหมู่2วันที่แล้วเนาะแบบมีมะเขือหรือว่าแบบจะทำแกงเขียวหวานด้วยเดี๋ยวก่อนดูก่อนว่าก็ร้านฝรั่งน่ะเขามีน้ำพริกแกงเขียวหวานหรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวเราจะทำแกงเขียวหวานด้วยเนาะ ทำแกงเขียวหวานเอามันก็3 อย่างแล้วเด็ทำแกงเขียวหวานแกงสับปะรดแล้วก็ อะไรนะไอ้ผัดกะเพราเดี๋ยวดูก่อนว่าก็ในร้านเขาน่ะจะมีน้ำพริกแกงเขียวหวานหรือเปล่าถ้ามีแบบก็อาจจะทำเนาะเดี๋ยวยังไง แบบต้องรีบไปซื้อของก่อนเนาะแล้วเพราะว่าแบบจะต้องกลับไปเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านจ้ะ นี่จะซื้อสับปะรดเนาะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสับปะรดน่ะจะหวานหรือเปล่ามันไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่อ่ะ เราก็ทำตามที่เรามีเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะหาลูกเหลืองๆก่อน เอาลูกเหลืองๆนี่มั้งนี่ ลูกนี่เหลืองกว่าเขาเลยจ้ะ เราซื้อกับข้าวร้านนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วแบบก็แวะมาซื้อร้านที่สองนะ ลืมข่าวไป ว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วมันหมดหน้าร้อนแล้วดูเราไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยยังหนาวเลยด้วยนี่นะอากาศมันเริ่มเย็นๆแล้วอ่ะ วันนี้ประมาณ 16 องศาจ้ะ เริ่มหนาวหนาวแล้วแต่ว่าแบบว่าเราเคยเจอแต่แดดร้อนๆเนาะพอมาเจออากาศเย็นๆนี่ปรับตัวไม่ไหวไม่ทันนี่แก เดี๋ยวต้องเข้าไปในร้านเขาก่อนจ้ะ เข้าไปเราก็ไปเจอแอร์อีกที่เนี่ย หนาวกว่าเก่าอีก ยังว่าลืม เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย เสื้อแขนยาวมาด้วย เดี๋ยวแวะเขาไปซื้อของก่อนจ้ะเดี๋ยวรีบซื้อของก่อนจะได้กลับบ้านเนาะ พอดีเลยจ้ะร้านฝรั่งเขามีน้ำพริกแกงแดงอยู่ เราก็เลยจะเอาไปทำแกงสับปะรดเนาะ เราก็ได้กะทิมาสามกระป๋องจ้ะ สามกระป๋องนี่กระป๋องละ 120 บาทจ้ะ เราจะซื้อข้าวหอมมะลิด้วยจ้ะ กลับบ้านข้าวสารหมดพอดี ก่อนกลับบ้านจ้ะแบบก็จะแวะมาฉีดวัคซีนก็ร้านนี้ก่อนเนาะร้านยาจ้ะ เดี๋ยวเขาไปฉีดวัคซีนก่อน ไม่นานจะเดินเข้าไป บอกชื่อนามสกุลเขาเดี๋ยวเขาก็ฉีดวัคซีนให้เราจ้ะ วัคซีนป้องกันแบบไม่ให้เราเจ็บป่วยเนาะเป็นไข้เป็นหวัดอะไรในช่วง ฤดูใบไม้ร่วงช่วงฤดูหนาวนี่จ้ะ นี่จ้ะ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวจ้ะก็ได้ออกมาแล้ว ฉีดแป๊บเดียว เดี๋ยวกลับบ้านกันจ้ะ ตะลอนตะลอนจ้ะทั้งวันเลยแบบ นี่จ้ะเนื้อหมูที่แบบไปซื้อมา เพื่อที่จะเอาไว้ทำอาหารให้บิลลี่เอาไปที่ทำงานวันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าที่ทำงานน่ะ มีจัดนิทรรศการอาหารจ้ะ มาบอกแหววเป็นนาทีสุดท้ายเนาะก็เลยหาได้แค่นี้จ้ะ เราจะทำแกงสับปะรดหมู เราก็จะผัดกะเพราหมูสับจ้ะ นี่แหละจ้ะ สิ่งที่เราหาได้อยู่ก็ร้านฝรั่งเนาะเพราะว่าไม่มีเวลาไปซื้ออาหารอยู่ก็ร้าน Asian Market จ้ะอาหารไทยเราเนาะ ก็เลยหาตามที่มีจ้ะเราต้องมานั่งทำการบ้านจ้ะ <laughs> หลายวิชาเลยมีวิชาภาษาสเปนเนาะที่เราต้องทำในคอมพิวเตอร์เอ้า แล้วก็มี วิชาคณิตศาสตร์ ที่เราต้องทำในคอมประมาณ 240 ข้อจ้ะวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็มีวิชา geology ก็คือวิชาธรณีวิทยา ที่เราจะต้องทำการบ้าน แล้วก็มี music appreciation เนาะก็คือเป็น อีกวิชาหนึ่งที่แบบเลือกก็คือ เป็นวิชาเกี่ยวกับเพลงจ้ะว่าเราก็จะแบบว่าเรียนเกี่ยวกับเพลงนั่นเพลงนี่เป็นแบบไหนอะไรประมาณเนี่ยจ้ะ เอาดินสอแบบอยู่ไหน โอ้ยแบบนี้ยุ่ง <laughs> ยุ่งจริงๆเลยมีเครื่องคิดเลขด้วยเดี๋ยวดู เครื่องคิดเลขของเรา วิชาคณิตศาสตร์จ้ะ ดินสอปากกา แต่ส่วนมากที่เราใช้ก็คือจะเขียนแต่ก็ดินสอเอาจะไม่เขียนปากกาเนาะเพราะว่าดินสอน่ะเราสามารถลบได้เนี่ยอยู่ไปนี่ไม่เป็นไรจ้ะ แต่ว่าส่วนส่งงานส่งอะไรเราไม่ได้แบบว่าจดเป็นลายมือหรืออะไรเขียนลงกระดาษส่งเนาะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเราจะต้องส่งงานกับอาจารย์ ในคอมพิวเตอร์จ้ะ เดี๋ยว เห็นเดี๋ยวไหมเนาะ <laughs> เดี๋ยวก่อนส่องให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวจะเลือกทำวิชาภาษาสเปนก่อนนะ เพราะว่าจะต้องส่งภายในคืนนี้จ้ะก็เลยจะเลือกทำภาษาสเปนก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำคณิตศาสตร์เพราะว่าคณิตศาสตร์นะเขาให้ส่ง วันศุกร์น่ะเราต้องทำให้เสร็จภายในวันศุกร์น่ะจ้ะ240ข้อ เดี๋ยวดูกันว่าต้องทำอะไร มีอยู่ประมาณ อุ้ยหลายอันเหมือนกัน เหนื่อยยังวะ ดูหัวแบบฟูเลย หัวฟูเลยยังวะเดี๋ยวจะให้ดูนิดๆเนาะว่าภาษาสเปนอะแบบทำการบ้านแบบไหนเนาะ อันนี้วิชาภาษาสเปนเนาะก็จะประมาณนี้จะเป็นการบ้านที่แบบว่าเราต้องอ่านบทความเนาะแล้วก็เลือกคำตอบตรงเนี้ยเลือกพวกคำตรงเนี้ยเอามาเติมจ้ะ เขาจะให้เราทำเนาะ3ครั้งจ้ะ ทำ3ครั้งแล้วเขาก็จะเลือกเอาคะแนนที่สูงสุดของเราเนาะไปเป็นคะแนนเก็บสะสมของเราจ้ะ เนี่ย นี่แบบรู้คำนี้จ้ะ Hola me llamo Lucia คำนี้หมายถึงว่าเห็นไหมเนี่ยเป็นแล้วนะเป็นนิดๆแล้วคำนี้หมายถึงว่า สวัสดีค่ะฉันชื่อ ลูเซีย แล้วเราก็เอาคำพวกเนี้ยมาเติมว่าให้มันเป็นข้อความที่สมบูรณ์อย่างเงี้ย ให้ดูแค่นี้ก่อนจ้ะวิชาภาษาสเปนเราอาย <laughs> เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่แบบเพิ่งมาเรียนรู้ภาษาสเปนจ้ะเดี๋ยวยังไงบอกจะลองตอบคำถามเนาะว่าเราจะทำถูกหรือเปล่า เอาให้ดูไปด้วยเนาะถ้าแบบผิดเราก็อายตัวเนาะ แต่ว่า ไม่ใช่การบ้านแค่นี้นะมันจะเป็นแบบเหมือนแบบว่าเราเรียนอะไรมาจากที่โรงเรียนแล้วเราก็มานั่งทำการบ้านก็จะมีอยู่ประมาณถ้าส่วนมากภาษาสเปนก่อนที่เราทำนะอย่างที่เราทำก็มีอยู่ประมาณเกือบประมาณ100กว่าข้อ100กว่าข้อนะที่เราต้องมาตอบเป็นแบบว่าแต่ละบท แต่ละบทตอนนี้เราเรียนบทที่2แล้วจะขึ้นบทที่2แล้ว เดี๋ยวก่อน ขอตัวก่อนจากแป๊บนึง ถูกหมดเลย นี่จะให้ดู เสร็จแล้วก็จะมีกากบาทให้เรา แล้วก็บอกว่าเราได้3คะแนนเต็มจาก3ข้อเนาะ แล้วที่นี่เราก็มาทำอีกเนี่ย นี่จ้ะ อันนี้เราจะต้องแบบว่าพิมพ์ใส่เอง <laughs> จะเป็นแบบว่าเหมือนประโยคให้เรา แล้วก็เป็นขีดเนาะ ช่องข้อความที่เราจะต้องเติมลงไป อันนี้ไม่ได้มีตัวเลือกให้เราเลยจ้ะ เราต้องพิมพ์ใส่ลงไปเองนี่จ้ะ พอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็มากดนี่เนาะ กดตรวจเช็ค กดส่งเนี่ยมาตรวจเช็คว่ามันถูกกี่ข้อ แต่เราสามารถทำได้แค่3ครั้งจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนนะ นู่นจ้ะ เราพามาดูบิลลี่ มืดเราก็ยังตัดหญ้าอยู่จ้ะ เลิกงานมาก็มาตัดหญ้าจ้ะด้วย เราทำกับข้าวจ้ะ เราได้ยินเสียงบิลลี่ตัดหญ้าก็เลยรีบวิ่งออกมาอัดคลิปวิดีโอบิลลี่ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวต่อก่อนจ้ะ วันนี้ทำอาหารเย็นง่ายๆจ้ะ ทำอาหารฝรั่งเนาะ พาสต้าแล้วก็ไส้กรอกจ้ะ สุกแล้ว เดี๋ยวปิดไฟเลย แล้วเราก็มีอบขนมปังด้วยจ้ะ โอ้ยยังหอมเลย ทำกับข้าวให้ลูกๆเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กลางคืนจ้ะ เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆจ้ะ นี่เรากำลังวาดรูปเนาะ แบบว่าทำการบ้านวิชาธรณีวิทยาจ้ะ มีภูเขาไฟจ้ะ แล้วก็จะมีลาวาเนาะปะทุออกมา ตรงนี้จะเป็นผืนน้ำจ้ะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าชั้นของผิวดินนะ นี่จ้ะ วาดเสร็จแล้วก็จะต้องเขียนรายละเอียดว่า ตรงไหนคือส่วนจุดไหนเรียกว่ายังไง อันนี้ก็กำลังจะวาดอีกจ้ะ เราจะต้องวาดทั้งหมดน่ะอยู่ห้าอย่างจ้ะ เพิ่งเสร็จไปแล้วอย่างหนึ่ง เหลืออีกสี่อัน ตอนนี้เพิ่ง 2 ทุ่มกว่าๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวพอ 3 ทุ่มเด็กๆเขาก็เข้านอนกัน พรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าเด้ ต้องตื่นมาทำกับข้าว เพราะว่าบิลลี่น่ะจะเอาอาหารไทยน่ะไปที่ทำงานจ้ะ เขามีจัดนิทรรศการอาหารเนาะอยู่ที่ทำงานของบิลลี่พรุ่งนี้จ้ะ กลางคืนเราก็ทำไม่ค่อยคล่องอยู่เพราะสายตาแบบเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อายุเริ่มเยอะแล้วจ้ะ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นแล้วกลางคืน มัวมัวๆแล้ว